ในการประชุมของคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรม สภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับการพิจารณา การเกิดเหตุเพลิงไหม้ของมาบตาพุดเทอร์มินอลแทงค์นะครับก็ส่งผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ทางกรรมาธิการวันนี้ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง อุตสาหกรรมจังหวัด ระยองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง กรมควบคุมมลพิษนะครับตลอดจนถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลพื้นที่นั้นโดยตรงก็คือการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ผู้บริหารนะครับของบริษัทมาบตาพุดแทงเทอร์มินอลที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะครับประเด็นแรกก็คือในส่วนของการดับเพลิงนะครับทางกรรมาธิการเราเนี่ยได้มีข้อสังเกตไปครับว่าการดับเพลิงที่ผ่านมาเนี่ย ยังมีความล่าช้าอยู่ฉะนั้นทางกรรมาธิการเนี่ยจึงได้ให้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตลอดจนการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยไปทบทวนแผนนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้ามีโรงงานที่เกี่ยวข้อง กับทางด้านสารเคมีแล้วไม่สามารถ ใช้น้ำในการดับเพลิงได้ ก็คือต้องใช้โฟมอย่างเดียวเนี่ยหรือสารเคมีในการดับเพลิงเนี่ย จะสามารถดับเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไร สองก็คือบุคลากรนะครับว่ามีความเชี่ยวชาญหรือไม่นะครับสามก็คือปริมาณรถของโฟม ที่จะใช้ในการในการดับเพลิงเพื่อทำแผนแล้วก็คำนวณมาเพื่อให้จังหวัดระยองเนี่ยเป็นจังหวัดต้นแบบในการเผชิญเหตุ เพลิงไหม้นะครับที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมหนักทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมมลพิษแล้วก็สาธารณสุขจังหวัด ระยองเนี่ยได้มีการดูแล พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในขั้นต้นเนี่ยนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยกรมควบคุมมลพิษได้ตรวจพบนะครับค่าปนเปื้อนทั้งในอากาศแล้วก็ในน้ำทะเลเนี่ยในช่วงแรกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับเข้ามาสู่ภาวะปกตินะครับทางกรรมาธิการก็ได้ติดตามในเรื่องของ เวสก็คือสารดับเพลิงนะครับที่ที่ยังคงค้างอยู่ภายในพื้นที่เกิดเหตุนะครับว่ามีการจัดการยังไงนะครับซึ่งก็ได้รับการชี้แจงจากทางการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็ทาง บริษัทต้นเพลิงนะครับว่าได้มีการส่งสารเคมีแล้วก็น้ำที่เจือปนในการดับเพลิงเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเวสเป็นกากของเสียอุตสาหกรรมเนี่ยเข้าไปกำจัดอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กรรมาธิการได้ติดตามนะครับก็ได้รับทราบว่ามีการเยียวยาไปแล้วสิบกว่าล้านบาทแต่ก็อยากจะให้ลงไปเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับจนกว่าผลกระทบเนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเสร็จสิ้นกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับหลังจากที่ไปกอบกู้เครื่องจักรแล้วก็กอบกู้พื้นที่คืนได้แล้วเนี่ยนะครับจนเลิกประกาศในการปิดหยุดการดำเนินการ นะครับตามคำสั่งของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยทางกรรมาธิการจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะบริษัทมาบตาพุดแทงเทอร์มินอลที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้